เดี๋ยวบอก เอ เอฟ ซี แล้วก็บอกเออจะถ่ายทำไมให้คนก็ด่า
อืม
ถ่ายอะไรก็ถ่ายเรื่องกู
เออ นี่ครับต้องเสกคาถาแล้วพี่น้อง
ออมจะเสกคาถามหาละรวย ให้คนดีคนป่วยตื่นนาทีเนี่ย
<laughs> เอามาพี่น้องพี่เก่งจะเสกมนต์แล้ว
กู กูเริ่มเบื่อแล้ว
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องใส่กระจกก่อนเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีกล้องจับนี้นะ
ใช่ใส่กระจกก่อน ครับมันมีมีเรดาร์ไงเนี่ยตัวนี้
อ่าพอพอเราพอเราเช็คสแกนโค้ดมันลบไม่ได้เพราะว่าพวกนี้มันเพี้ยนตำแหน่ง
อ่ามันมันผิดตำแหน่งใช่ใช่
ก็ให้น้องเขานั่นแหละทำ
ครับ
เขาเขาเขาลึกกว่า
อืม
ผมมันใช
อ่า
่
ก็คือระบบ นี่ครับขึ้นมาหมดแล้วนะฮะ
อืม
นี่ฮะ
เออ
ระบบ เกียร์เกอร์ขึ้นมาหมดแล้ว นี่แต่ที่ยังปิ๊บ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 อยู่นั่นก็คือแอร์แบ็กนะครับเดี๋ยวน้องเขามาคีย์ให้ใหม่
ถอยหลัง
ตอนนี้พี่เก่งแกมา แก้งานเครื่องเฉยๆ นะครับ
เอ๊ะมันยังหลวมๆอยู่วะ
ก็มัน ปลั๊กวันนั้นอะวันที่เราถอดที่แรกมันตึงใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมต้องไปดูปลั๊กใหม่
ตรงนี้ สามร้อยหกสิบ ข้างหลัง
เออกล้องครบ
ได้
อ่ะนี่ครับระบบกล้อง
อ๋อแอร์แบ็ก
รอบคันครบนะฮะ
แอร์แบ็กกระพริบ
ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ เอาพี่ลอง
เงียบกิ๊บ
ฮะ
เงียบเดี๋ยว เงียบ
เฮ้ย
เอา เอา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 เดี๋ยวดิ รู้เลยมันอยู่เกียร์อาร์
เกียร์เกียร์โอ้ยแกล้งกันว่ายุหัวเกียร์ไม่อยู่ตำแหน่งมัน ได้ได้ได้เปิดเข้าไปเลย
เอ้ยเกือบแล้ว
เกียร์ไม่อยู่ตำแหน่งมันครับ ผมก็ว่าอยู่เห็นหัวเกียร์แกมันทำอะไรเลยหัวเข่ามาวะ
ว้า
นี่
ติดแล้วพี่น้อง
ติดชึ่งเลย
อ๋อพวงมาลัยมันยังหนัก
คาถาอะไรพี่ คาถาอะไรนะ มหานิยม แต่วันนั้นมันเบาแล้วนะ
คาถามหาสมปองว่ะ
อ่าสมปอง มหาสมปองมิดแล้วเงียบมิดซีรีแล้ว
เงียบไง เงียบกิ๊บเลย
ทุกวันนี้มหาสมปองเงียบกิ๊บแล้ว
อ่ะเครื่องติดแล้ว
ติดแล้วครับ
ติดได้แป๊บเดียวเพราะว่า
น้ำท่อไม่มีนะครับ ท่อหม้อน้ำไม่มี
วันนี้มาดูไม่ใช่ผลงานผมนะ ผลงานของคนอื่นเขา
แหม มันต้องยก ยกผลงานให้พี่ด้วยเพราะว่าพี่เป็นคนใส่สามพันสายพานทัมมิ่งใส่แบบไม่ใช่ว่ามี mark ด้วยนะ
ใส่แบบงมๆจะถูกเฉยเลย
เออ ใส่ตามที่ผมถอดอ่ะ
โอ้ได้ไปฉายไปใช้อันหนึ่งเลยเนี่ยวันนั้นน่ะลืมไปฉาย
นี่
เนี่ยผมมามาเอาไปฉายคืน
<laughs> ตั้งใจมาเอาไปฉายนะ กินข้าวยังเดี๋ยวพาไปกินข้าว ฮะไปกินข้าวปะ
เฮ้ยวันนั้นอ่ะโอ้ยแบตหมดแล้วนี่หว่าวันนั้นเลย วันนั้นอ่ะมันยังเบาอยู่เลยนะ
ครับ
แต่แต่ตอนที่เราถอดสลับอ่ะ
อืม
ตอนถอดสลับอ่ะปุ๊บแล้วมาเสียบคืนอ่ะมันหนักเลย
ใช่ใช่
ตอนแรกมันยังเบาหมุนเล่นได้อยู่เลย
เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปเสียบใหม่อยู่
อะไรระวังนะพินมันล้มหรือเปล่ามันมีปลั๊กอันนี้
ไม่น่าจะล้มหรอกพี่แต่ว่า
แต่ว่าพินมันใหญ่
อืม
เออรูมันใหญ่นะแต่ว่าเสียบยังไม่สุด
ครับต้องดูอีกทีหนึ่ง ครับผมกลัวเสียบไม่สุดมากกว่า
อืม
เดี๋ยวต้องมุดลงไปดูปลั๊กแหลกครับ
ส่วน
อันนี้กล้องอันนี้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์สี่ตัวครับเซ็นเซอร์หน้าสี่ตัว กล้อง
ข้างนี้เลย
อันนี้ก็เราก็สบายใจแล้วพี่ โอ้ย
เครื่องติดแล้ว
กว่าจะ งมกันเจอนะครับ ต้องใช้สองประสาน พี่เก่งทำเครื่องช่างหนิงมาทำไฟ
อืมแต่ข้าง
เพราะว่า ระบบคอมมันมัน มันต่างกันเนาะ
แล้วสรุปไอ้ตัวนี้ยังหาที่ยึดไม่เจอ
ไอเจอเจอแล้วพี่มันมีขาอีกทีนึง
ไอ้ขานั้นปะวะที่เบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
ต้องรอ
ไอ้ที่เลื้อวันนั้นอ่ะ
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว โอ้ยดินด่วนโทรมาครับพี่น้องเราไม่รับเราไม่รับ พี่วุฒิโทรมาครับเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งไม่รู้ ฮัลโหล โอ้ย อยู่กับพี่เก่งอยู่
ปวดหัว
อืมอืมอืม อันนี้ดินด่วนโทรมาครับพี่น้อง พี่วุฒิโทรมาเนี่ยดูด้วยเนี่ย โอ้โห น่าจะดีใจกว่าผมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โทรมาโทรมายังไม่รับครับเพราะว่าแกโทรเฟซมา
ตอนนี้ ตอนนั้นน็อตพวกนี้ครบหมดแล้วนะ
หมดแล้วพี่ใส่ครบหมดเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเอา ฝาปิดมาลองใส่ ตัว ไอ้นั่น ไอ้ยางฝาปิดเครื่อง
อืม
มาใส่มาครอบไว้แล้วครับทีนี้ใช่ใช่
ตรงนี้เหรอ
เมื่อคืนมันฟ้องที่รางหัวฉีดก็เลย อ่าเอามา
เสียบจ้อๆเสียบจ้อๆไว้
ฉีด พี่เก่งบอกให้ฉีดโซแนกเข้าไปในนี้ผมฉีดหมดไปครึ่งกระป๋องกว่าจะมา แล้วเมื่อคืนจะติดก็ไม่ติดเหนื่อยเลิก
ไม่เสียบอย่าอย่าฉีดเยอะต้องฉีดนิด
ก็ นั่นแหละเหนื่อยแล้วก็เลยเลิกเลิกทำกัน
ๆผมก็เมื่อคืนบอกอยู่แม่งจะเลิกว่างานทำไฟมันใช้สมองเยอะ
เออ เหมือนเหมือนพี่ว่ามันต้องสตาร์ทไปเรื่อยๆทีนี้พอผม
สมองมันตึง
อ่าเมื่อเช้า ที่ผมถ่ายลงให้ดูคลิปแรกผมมาถึง ผมก็ แบบตอนแรกที่จริงผมต้องไปซื้อน้ำซื้ออะไรกินก่อนผมตัดสินใจมุ่งมาทำรถเลย ผมก็มาลองดู
คาคาใจนะ
คาใจไง
จริงๆนะ น่าจะเปลี่ยนแบตใหม่นะ
ผมก็เลยสตาร์ทลากยาวดูจุบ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 โอ้ติดชึ่งเลยไม่แบตแกปีปีเดียวเอง ก็เลยเออก็ เดี๋ยวให้แกไปเปลี่ยนเอง เพราะว่าประกันไม่ให้ แบตเตอรี่ประกันไม่ให้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้เกิดความเสียหาย ไอ้ที่ขามันหักนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ หิ้วขึ้นหิ้วลง
มัน
<laughs> มันหนักมากนะครับ แล้วรถแกมันสูงไง นี่ครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ทั้งพี่เก่งแล้วก็ช่างหนิง
อ๋อไอ้เหล็กอันนั้นอันนี้เลย
ใช่ใช่
เหล็กที่เบี้ยวๆนะ
เออ มันมีมาอยู่พี่ ของใหม่ก็มี
เหรอ
<laughs> แต่มันยึด
เราไปนั่งเคาะแล้ว
มันยึดไปแล้วเคาะไปแล้ว <laughs> นะครับ นี่ฮะ เรียบร้อย ก็ดีใจกันทั่วหน้าครับสำหรับ
อันนี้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 เราเก็บไว้ไม่ได้เหรอะ
ได้ได้นี่ไง
แบบ ผสมผสมแบบส่งคืนแบบ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีพี่วุฒิโทรมา แกจะได้ใจชื้นด้วยนะ แกจะได้ดีใจ พี่วุฒิแกดีใจใหญ่เลยโทรมาหาเรานะครับ พี่เก่งก็มาถึงแต่เช้านะครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ครับครับ
ครับ